ใครที่มีรายได้ประจำมีเงินเดือน 8,000 บาทขึ้นไป และกำลังมองหาสินเชื่อที่ไม่ต้องค้ำใช้เอกสารน้อย มาดูสินเชื่อเพื่อคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เรายังอยู่กับสินเชื่อเพื่อคุณเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งคลิปนี้จะมีเนื้อหาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว และจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าหลายคนน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ที่อ้อยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากในการสมัครสินเชื่อเพื่อคุณในรอบนี้ ทางออมสินได้มีการปรับคุณสมบัติผู้กู้เกี่ยวกับเงินเดือนค่ะ คือถ้าเมื่อปีที่แล้วสำหรับคนที่มีรายได้ประจำจะต้องมีเงินเดือน 10,000 บาทขึ้นไป แต่ในรอบใหม่นี้ได้ลดลงมาจาก 10,000 เป็น 8,000 บาททำให้คนที่มีรายได้ประจำและมีเงินเดือน 8,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน จะสามารถเข้าไปสมัครได้ ซึ่งเกณฑ์รายได้นี้จะอยู่ในคุณสมบัติผู้กู้ค่ะ และเพื่อไม่ให้เนื้อหาซ้ำกับคลิปที่แล้ว อ้อยจะขอยกเอาคุณสมบัติหลักๆ มาให้ฟังกัน 2 ข้อ คือคนที่จะสมัครสินเชื่อนี้ได้ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ระหว่าง 1. เป็นผู้มีอาชีพอิสระในกลุ่มนี้จะต้องเป็นลูกค้าเดิมที่ธนาคารคัดเลือกเท่านั้น อายุจะต้องไม่เกิน 68 ปีนะวันที่ 31 ธันวาคม 66 ในกลุ่มที่ 2 คือเป็นผู้มีรายได้ประจำเงินเดือน 8,000 บาทขึ้นไป ซึ่งในกลุ่มคนที่มีรายได้ประจำจะมีทั้งคนที่เป็นลูกค้าเดิมที่ธนาคารคัดเลือก หรือท่านมีรายได้ประจำมีเงินเดือนสนใจสินเชื่อนี้ แต่ไม่เคยเป็นลูกค้าของออมสินท่านก็สามารถสมัครได้ แต่ต้องมีอายุไม่เกิน 57 ปี 10 เดือนนะวันลงทะเบียนค่ะ ส่วนรายละเอียดสินเชื่อขั้นตอนการสมัคร เอกสารที่ต้องใช้อ้อยได้ทำไว้ในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวอ้อยจะวางลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ และสิ่งที่อ้อยอยากเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากที่อ้อยได้โพสต์คลิปเมื่อวันที่ 24 มีนาคม แล้วช่วงเย็นๆอ้อยได้เข้าไปดูในเว็บไซต์อีกครั้ง ก็ได้พบว่าทางธนาคารได้เพิ่มปุ่มตรวจสอบผลการลงทะเบียนเข้ามาในเว็บ ซึ่งในคลิปที่แล้วจะยังไม่มีปุ่มนี้ค่ะ โอเค หน้าที่ของปุ่มนี้ก็คือ ถ้าท่านไปยื่นเอกสารที่ธนาคารเสร็จแล้ว ให้กดที่ปุ่มสีฟ้าตรวจสอบผลการลงทะเบียน ใส่เลขบัตรใส่เบอร์โทรและกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลลงทะเบียน เพื่อเช็คสถานะว่า หลังจากยื่นเอกสารเสร็จแล้ว เอกสารที่เรายื่นไปอยู่ในขั้นตอนไหน ในหน้านี้เราจะสามารถเข้ามาเช็คดูได้เรื่อยๆค่ะ และคลิปนี้อ้อยก็มีเนื้อหาเพิ่มเติมจะนำมาแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ และคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีเงินเดือน 8,000 บาทขึ้นไป ที่กำลังมองหาสินเชื่อสักตัวที่ไม่ต้องค้ำ ซึ่งวงเงินก็อาจจะไม่สูงมาก แต่ถ้าได้มาแล้วนำไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น อันนี้ก็น่าจะเกิดประโยชน์กับท่านค่ะ คลิปนี้อ้อยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ